คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมโครงการคนละครึ่งพลัสถึงกลายเป็นข่าวฮอตในช่วงนี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือหลายคนอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังการแจกสิทธิ์ 20 ล้านคนนี้มีประเด็นเด่นที่นักเศรษฐศาสตร์ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน มาดูข้อมูลสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนลงทะเบียนในเดือนตุลาคมนี้ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 รัฐบาลได้เปิดเผยรายละเอียดโครงการคนละครึ่งพลัสอย่างเป็นทางการ ซึ่งคราวนี้ไม่ใช่แค่การแจกเงินเหมือนเดิม แต่เป็นการปรับระบบเพื่อให้คนกลุ่มใหม่ๆได้ประโยชน์มากขึ้นสำหรับเฟสแรกมีการจัดสรรวงเงินกว่า 22,000 ล้านบาท โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคนจะได้รับสิทธิ์เพิ่มจากเดือนละ 300 บาทเป็น 2,000 บาท ซึ่งถือเป็นการปรับเพิ่มเกินคาดสำหรับหลายฝ่าย วิธีลงทะเบียนฉบับเข้าใจง่าย หากคุณอยากเข้าร่วมโครงการนี้สามารถทำได้ผ่าน 2 ช่องทางหลัก 1. เข้าเว็บไซต์ www.konlakrung.com โดยคลิกที่ปุ่ม ลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวและเบอร์โทรศัพท์รอ SMS ยืนยันภายใน 3 วัน 2. ดาวน์โหลดแอป เป๋าตัง จาก App Store หรือ Google Play แล้วผูก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน ขั้นตอนติดตั้งแอปเป๋าตังแบบละเอียด เริ่มต้นจากการค้นหาแอป เป๋าตัง และติดตั้งลงในมือถือ เปิดแอปแล้วยอมรับการจัดการข้อมูลส่วนตัว ถ่ายรูปบัตรประชาชนและกรอกเบอร์มือถือเพื่อรับรหัส OTP ยืนยันตัวตนด้วย 2 วิธี ใช้บริการกรุงไทย Next หรือสแกนใบหน้าผ่าน Face Touch ID เมื่อเสร็จสิ้นจะเห็นการ์ด G-Wallet บนหน้าจอพร้อมใช้งานทันที แต่ที่นี่มีคำถามชวนคิด คุณคิดว่าการเพิ่มวงเงินจาก 300 เป็น 2,000 บาท จะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการกระตุ้นชั่วคราว อย่าลืมแสดงความเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์แล้วเราจะร่วมกันวิเคราะห์ประเด็นนี้ให้ลึกขึ้นในบทความต่อไป